สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yaris a t i v นะครับ แล้วก็ Veloz นะครับ แล้วก็ Yaris Cross นะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาวรถค่ายอื่นด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะพูดถึงเจ้าตัว Carlinkit นะครับ ตอนนี้ Carlinkit เนี่ยค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้ดู YouTube นะครับ หรือว่าดู Netflix HBO Disney Plus นะครับในรถได้นะครับ ก็เพิ่มความบันเทิงในรถนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนจอ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องเอาจอเนี่ยออกเราไปใส่ Android นึกออกไหมครับจอ Android มาใส่ เพื่อเราสามารถโหลดแอป Android แล้วก็โหลดแอปต่างๆ เพื่อเล่นได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้ Android Auto นะครับ เสียบเจ้าตัว Carlinkit นะครับ หรือว่าเสียบกับมือถือก็ได้นะครับ แต่เป็นมือถือที่ต้องแปลง นะครับ ลงโปรแกรมแล้วก็แปลงนะครับ เพื่อให้เล่น Android Auto ที่ลงแอปได้นะครับ แต่ใครไม่ถนัดเนี่ย ก็ซื้อเจ้าตัว Carlinkit ได้เลยนะครับ เจ้าตัว Carlinkit เนี่ย ก็จะมีหลายสเปคนะครับ อย่างเจ้าเนี้ยสเปคเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็นสเปคระดับกลางนะครับ ระดับกลาง ระดับสูงก็จะเป็นแรม8 จะมีแรม2แรม4แรม8นะครับ ผมเลือกแรม4นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้มือถือนะที่เป็นแรม2นะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้น Carlinkit เป็นแรม4ผมว่าก็โอเคแล้ว แล้วก็รอม64 ก็พอแล้ว นะครับ เจ้าเนี้ยมันจะเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น 13 จริงหรือเปล่านะครับ ต้องลองเข้าไปเล่นดู นะครับ เราถึงจะรู้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มีแรม4 ROM 64 นะครับ ผลิตมาจากจีนนะประมาณนี้ครับ กล่องของมันก็จะเบาๆเล็กๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่เวลาใช้งานเนี่ย ก็ เราจะมีช่องหนึ่งที่เราต้องเสียบ USB ถูกไหมครับ ในรถที่จะเรียก Android Auto มาใช้งานนะครับ นี่เราก็เสียบตรงนี้เลย นี่ บางคนก็มีปัญหานะครับว่าใช้ iPhone ไม่สามารถดู YouTube ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นใช้เจ้าตัว Carlinkit นะจบเลยนะครับ ก็เสียบ นะครับ แล้วก็เอาด้านเนี้ยเสียบกับตัว Android Auto ในรถเสียบปุ๊บ เครื่องก็จะทำงาน นะครับ แล้วก็ต่อเน็ตนะครับ ต่อเน็ต แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ต่อเน็ตก็ได้ครับ ก็เสียบซิม ตรงนี้ครับ ขอเอาก่อน เสียบซิม ก็ถ้าเราอยากเล่นแบบลื่นๆเลย ก็อาจจะเอาซิม ที่มีเน็ตนะครับ อาจจะสมัครโปรเดือนละ100ก็ได้ นะครับ เดือน100ซิมเทพใส่เข้าไป นะครับ มันก็เล่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปแชร์เน็ตจากมือถือ นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อซิมแยกแล้วก็แชร์เน็ตจากมือถือก็ได้ครับ เข้ากล่อง ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า เสียบเมมการ์ดนะเพื่อฟังเพลงหรือว่าโหลดหนังลงไป แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว นะก็ดู YouTube ดูออนไลน์กันมากกว่านะครับ นี่ครับ ก็ดู YouTube ได้ แล้วก็โหลดแอปบนPlay Store ได้นะครับ ดูทีวีได้ด้วยนะครับ โดยใช้ IPTV นะครับ คล้ายๆกับของมือถือ นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ จากเจ้าตัวเครื่องนี้คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำรีวิวตอบคำถามให้นะครับ ทีละข้อเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ แบบละเอียดยิบเลย ก็กดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใช้งาน วิธีการใช้งาน วิธีโหลดแอป อะไรทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ของเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ราคาก็ผมบอกเลยว่าราคาก็สมส่วนนะครับ สมส่วนนะครับ ไม่ได้แพงไปหรือว่าไม่ได้ถูกไปนะครับ โอเคนะครับ